ค่ะบ่ายนี้มีอะไรวันนี้คุณนุ่นชุติมาพาไปเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะเป็นที่ทราบกันดีเนี่ยนะคะว่าวิถีชีวิตของคนไทยนั้นผูกพันกับการเกษตรมาอย่างยาวนาน ในพระราชพิธีสำคัญต่างๆของสถาบันพระมหากษัตริย์ก็มีเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับการเกษตรอยู่ไม่น้อยเช่นกัน วันนี้ค่ะนุกก็เลยพาคุณผู้ชมมาที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจังหวัดปทุมธานี ที่นี่นั้นจะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันค่ะ
พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะเนื่องในมหามงคลสมัยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชสมบัติครบรอบ ห้าสิบ ปี กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้จัดทำโครงการขึ้นเพื่อเผยแพร่พระอัจฉริยภาพของพระมหากษัตริย์ไทยกับความสัมพันธ์ในด้านการเกษตรตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันรวมทั้งโครงการพระราชดำริพระราชกรณียกิจและโครงการพระราชพิธีต่างๆที่เกี่ยวข้องในด้านการเกษตรอีกด้วยล่ะค่ะ
และตอนนี้นะคะนุ่นก็อยู่กับคุณจารุรัตน์ค่ะซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการของที่นี่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านผอ.ค่ะที่นี่เนี่ยนะคะเปิดให้บริการมาแล้วทั้งหมด สิบเจ็ด ปีด้วยกันแต่เห็นบอกว่าเมื่อ
ค่ะ
สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการปรับปรุงครั้งใหญ่ ในส่วนนี้เนี่ยมีการพลิกโฉมยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็เรามีการปรับปรุงครั้งใหญ่นะคะ มีทั้งพิพิธภัณฑ์ที่เป็นในอาคารนะคะ ที่เป็นนิทรรศการถาวรนะคะ
ค่ะ
แล้วปรับเนื้อหาของนิทรรศการใหม่นะคะ เพื่อที่จะให้มีทั้งเนื้อหาและรูปแบบที่สมสมัยขึ้นนะคะ และในส่วนที่สองคือมีพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งนะคะ ด้านนอกอาคาร
อือฮึ
ซึ่งเราสามารถเข้าไปดูเป็นต้นแบบเป็นฐานการเรียนรู้ของจริง และสามารถลงไปปฏิบัติได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ในแต่ว่าในส่วนที่เรายืนอยู่นี้เป็นในส่วนของอาคารจัดแสดงนิทรรศการซึ่งอาคารนี้เนี่ยเราแบ่งออกเป็นสองชั้นด้วยกันชั้นที่เรายืนอยู่เป็นชั้นที่หนึ่งเราแบ่งออกเป็นกี่โซนคะ
ค่ะ ค่ะ ชั้นที่หนึ่งก็จะเป็นเก้าโซนนะคะ เราเรียกว่าโซนเป็นโซนกษัตริย์เกษตรนะคะก็จะแสดงถึงพระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านนะ
ค่ะ
ก็แสดงถึงความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ท่านที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยนะ
ค่ะ
เราก็จะเริ่มจากพระราชพิธีในวิถีเกษตรนะคะ ว่ากษัตริย์เชื่อมกับเกษตรยังไงนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญที่จะเชื่อมโยงว่ากษัตริย์ให้ความสำคัญกับด้านการเกษตรมาก พอเราได้เห็นวิธีวิถีในวิถีเกษตรแล้วเราก็จะไปต่อถึงพระราชประวัติของพระองค์ท่านนะคะ แล้วก็มีภาพยนตร์สามมิตินำเสนอพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านในรูปแบบของแอนิเมชันสามมิตินะให้ชม ต่อด้วย หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หลักทฤษฎีใหม่นะที่เป็นห้องที่ท่านได้นำเสนอแนวคิดที่จะให้ประชาชนไปประยุกต์ใช้นะคะ
ค่ะ จากทั้งหมดทั้งมวลที่ท่านผอพูดมาเนี่ยนะคะ นุ่นเชื่อว่ามีความประทับใจในทุกๆเรื่องของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แต่ทีนี้นุ่นเชื่อว่าจะต้องมีเรื่องหนึ่งที่เป็นในดวงใจของเราเนี่ย สิ่งนั้นคืออะไรคะ
ในหลวงนี่ทรงรักประชาชนของพระองค์มาก สิ่งที่พระองค์ทำทั้งหมดด้วยความรักประชาชนนะคะ ที่นี่เราก็นำเสนอว่า นิทรรศการนี้ก็จะเป็นเรื่องของในหลวงรักเรานะคะ
ค่ะ อืม อ่ะ อันนี้ชั้นหนึ่งจบไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของชั้นสองกัน
ค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะเรื่องราวของพระอัจฉริยภาพพ่อหลวงของเรานั้นยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ ติดตามได้ในคราวหน้ากับบ่ายนี้มีอะไรกันต่อที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิม